สวัสดีครับ รีวิวสั้นวันละตัวกลับมาอีกแล้วนะครับ กับวันนี้จะพาคุณย้อนเวลากลับไปกับตำนาน S I C ที่ผมไม่ได้ซื้อเป็นตัวแรกนะ แต่ว่ามันเป็นตัวแรกๆที่ออก มา มาดูเลย นี่ นี่คือ S I C Volume เจ็ด นะฮะ เป็นไง Volume เจ็ด นะ แต่ว่ามันเกิดความผิดพลาดในเรื่องของการทำกล่องการสกรีนกล่องนะ <laughs> ว่าตรงนี้มันดันเขียนว่า Kikaider Double O ซึ่งเหมือนไม่เกี่ยวอะไรกับ Kikaider นะ มันมีปีกขึ้นถึงข้างบนด้วยที่ข้างหลังก็มี คือไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยว แต่ว่าเนี่ยฮะ ชื่อก็จะเป็นเนี่ย Mask Rider นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นแรกนะครับ ที่เคยแบบว่าพูดถึงหลายครั้งแล้วว่า มันเป็นรุ่นแบบที่มันกึ่งกึ่งงาน อะไรอ่ะ มันเป็นยังเป็นเป็นตัวแข็งอยู่นะเออ ยังขยับไม่ค่อยได้ ที่ใช้คำว่าขยับไม่ค่อยได้เพราะมันจะมีจุดขยับบางจุดนิดนิดนิดเดียวจริงนิดเดียวจริงแต่ว่าถ้าจะนับเป็นว่าไม่นับเป็นจุดขยับก็ได้เออแล้วแต่เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกัน นี่นะครับด้านในก็จะมีอยู่หนึ่งฐานนี้นะก็จะมีตัวนะฮะมีฐานเนี่ยแล้วก็มี part มาให้เปลี่ยนนะฮะสำหรับอันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นช็อกเกอร์ไรเดอร์ได้นะครับผม นี่นี่มี part ตรงไอ้นี่เลยนะเกาะหน้าอกนะเห็นนะ แล้วก็จะมีเนี่ยเนี่ย เข็มขัดช็อกเกอร์ไรเดอร์นะฮะแต่ว่ามันจะมีที่แบบสีบางทีสีมันซีดไปนิดนึงนะเนี่ยตรงแขนเนี่ย ตรงขานี่ก็ไม่เท่าไหร่แต่ตรงแขนเนี่ยออกออกจะไปขาวแล้ว อ่ะมาดูที่ตัวไรเดอร์ก่อนนะฮะนี่นะ อ่าคือสีเนี่ยเขาก็จะอิงอิงอันเดิมนะอันเดิมคือตัวไรเดอร์สีมันจะค่อนข้างที่จะจะเข้มนะฮะอันเนี้ย เขาก็ทำออกคล้ายๆตาชมพูนะแต่ว่ามันจะเป็นแบบว่าอมส้มๆมากกว่านะ <laughs> ไม่ค่อยตาชมพูเท่าไหร่ ถุงมือถุงเท้าเนี่ยมันจะออกเขียวนะมันจะไม่ฟ้านะฮะแต่ว่าอันนี้มันก็ ด้วยความที่ที่เออจะบอกว่าไงเหมือนเขาพ่นพ่นสีน่าจะใช้สี clear ช่วยไล่เงานะฮะมันก็จะมีเนี่ยบางส่วนที่มันซีดๆอะไรนะเนี่ยตรงคงตรงขาอะไรเงี้ยมันจะมีแบบที่มันที่ซีดบ้างนะฮะเนี่ยผ้าพันคอก็แยกชิ้นมาให้นะเออ ที่บอกว่ามันเป็นกึ่งกึ่งจุดขยับเพราะอะไรเพราะนี่ อ่ะ อืม สองข้างนะสองข้าง เนี่ยขยับได้นะฮะอ่าแขนเนี่ยด้วยความที่มันต้องถอดเปลี่ยน part ได้นะมันก็จะขยับได้อ่าแต่ขาเขือเนี่ยไม่ได้นะก็ก็บิดอันนี้ได้เออเพราะมันต้องใช้ถอดเปลี่ยนเหมือนกันนะฮะ แล้วก็คอ อ่า แล้วก็แน่นอนปากต้องอ้าเออต้องอ้าแล้วก็เห็นหน้าด้านในอย่างนี้นะฮะ อันนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่าจุดขายของของ S I C หรือเปล่านะในใน ไรเดอร์หนึ่งไรเดอร์สองต้องแบบว่าอ่าให้ให้เห็นหน้าด้านในได้นะฮะแล้วก็เนี่ยข้างหลังข้างหลังนี่ตรงผมนี่เป็นขนนะเออเป็นขนนะ ไม่ได้แบบว่าทำเป็นชิ้น พี วี ซี หรือว่า เอ บี เอส นะฮะ เป็นแบบว่าขนๆเลยนะอ่าจะได้รู้เหมือนผมจริงมั้งน่าจะน่าจะอย่างนั้นเดาว่าน่าจะอย่างนั้น นี่ฮะฐานก็จะเป็นปีศาจแมงมุมอ่าเหมือนที่เคยเล่าไปในในไรเดอร์หนึ่งที่ฉลองสิบห้าปีนะฮะไรเดอร์หนึ่งอันใหม่ที่ทำนะที่เขาจะก็จะมีฐานกลมๆใช่ป่ะแล้วก็อันนั้นก็จะวางเป็นอีกะเดวิล ซึ่งอันเนี้ยก็เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันคล้ายๆกับอันนี้เพราะว่าอันเนี้ยก็จะเป็นปีศาจแมงมุมแต่ว่าอันเนี้ยจะมีนี่มันจะมีเดือยอยู่ตรงนี้นะฮะให้เราเอาไปเสียบได้เลยไม่ต้องใช้ขาตั้งไม่ต้องใช้อะไรช่วยเลยนะ เดี๋ยวขอเล็งดีๆก่อน เออ เออ มันจะเป็นเดือยคู่นะต้องต้องเล็งดีๆนิดนึง นี่ นี่เอะ ยืดแล้วอ่าก็จัดทงจัดท่าได้นิดหน่อยนะฮะจะเอาแขนขึ้นหรือไม่เอาแขนขึ้นก็ได้ยังไงก็ได้อ่า แค่นี้เลยมันเป็นเหมือนงานงานตั้งโชว์อย่างที่บอกนะฮะแล้วก็ด้วยความที่เขาก็กลัวว่าเอ้ยมันจะแค่นี้เองเหรอวะเขาก็เลยแบบให้พงให้ part อะไรเรามาเปลี่ยนนะแต่เดี๋ยวตอนเปลี่ยนเดี๋ยวจะขอขอฐานออกก่อนนะฮะมันจะได้เปลี่ยนง่ายนะ ฐานเนี่ยค่อนข้างมีน้ำหนักนะเหมือนเขาเขาถ่วงถ่วงอะไรไว้สักอย่างหนึ่งเนี่ย อ่ะเวลาเปลี่ยนนะครับก็ทั่วๆไปถอดถอดมันออก ถ้ามีไดช่วยมันก็จะดี นะชิบหายแล้ว ที่คอนโดไม่มีไดด้วย ค่อนข้างแข็งอยู่เออออกแล้วออกแล้ว นี่ อืม แล้วก็เอา part ที่เป็นช็อกเกอร์มาเปลี่ยนได้เลยนะฮะเชื่อไหมซื้อมาไม่เคยแกะ part ช็อกเกอร์เลยเนี่ยเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่จะได้แกะตอนที่เอาไป ลงในโชวะ ก็ไม่ไม่ได้แกะนะไม่ได้แกะมาเปลี่ยนเอออันนี้เป็นอันแรกจริงที่ที่แกะมาให้ดูให้หมดเลย อ่ะถอดนอกจากถอดแขนถอดขาก็ถอดหน้าอกมาด้วยฟรืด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  อึบอึบอ่า น่ากลัวไหมดูดิทำรายละเอียดยันข้างในเลยดูดิเหมือนมีคราบเลือดด้วยนะ นี่แล้วพอแกะออกมานะตัวมันก็จะโบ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 อย่างนี้นะอ่า ถอดหัวด้วยอ่าต้องเปลี่ยนหัวด้วย อึ๊บอืม นี่ผ้าพันคอ อย่างที่บอกว่าคือมันนานมากแล้วนะเขาคงใช้สีเคลียร์เหลืองนะฮะพ่นทับไปนั่นเนี่ยมันก็จะแบบว่าเริ่มมีการเยิ้มๆย้อยๆบ้างแล้ว อึ๊บ จ่อ เอ้ย โอเคลงแล้ว ในชุดเนี่ยเขาก็จะให้เขาสำรองมาด้วยนะแต่ว่าถ้าเกิดขี้เกียจไม่อยาก แกะออกมาเพราะเดี๋ยวมันเก็บยากก็ถอดจากตัวเก่าออกมาได้ ตรงหน้าอกเนี่ยนะฮะก็สามารถเลือกเอานี่ได้นะนี่ เอา อันที่เป็นเหล็กเนี่ยใส่ไว้ก่อนได้อ่ายังไงยังไงโอ้โห ดูนี่ไหมดูเหมือนไซบอร์กไหม ป๊าบอืม นี่เอออ่ะสวยป่ะสวยป่ะเออคือเข้าใจเลือกเลือกวิธีการใช้ part นะฮะว่าตรงไหนควรใส่ตรงไหนแบบไม่ต้องใส่อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็เนี่ยฮะอย่างที่บอกมันซีดหมดแล้วนะ เดาว่าน่าน่าจะใช้เขาน่าจะใช้เคลียร์เหลืองแหละพ่นทับเอาอะนะฮะมันก็เลยแบบนะ แลดู นานๆมันก็แลดูซีดอย่างเงี้ย โอ้แข็งป๊อกเลยอ่ะ โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อ่านี่เป็นช็อกเกอร์ไรเดอร์แล้วอ่า แล้วก็เป็นช็อกเกอร์ไรเดอร์ที่จะไปปราบปีศาจแมงมุมก็ได้นะ อ่า เราก็ใส่ฐานเข้าไป ก็จะกลายเป็นช็อกเกอร์ไรเดอร์ผู้ทรยศไปปราบปีศาจแมงมุม เอออ่ะช็อก อาจจะไม่ได้ปราบก็ได้อาจจะอ๋อลูกพี่แมงมุมตายเสียแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะ อ่ะ นี่ครับนี่คืออ่า เราไม่กล้าใช้คำว่าของเล่นนะเพราะว่า S I C รุ่นแรกอย่างที่บอกว่าด้วยความที่เขาตีความมาแบบแบบนี้มันเป็นกึ่งกึ่งงาน art มาตั้งแต่แรกแล้วอ่ะนะฮะมันก็เลยแบบนะเนี่ยก็ประมาณนี้แล้วก็ไปตั้งตั้งโชว์นะเออเน้นโชว์มากกว่าเน้นเล่นจริงๆอันนี้คือคือของเล่นผู้ใหญ่ก็ว่าได้เอออ่ะของเล่นผู้ใหญ่ก็ได้ถ้าจะให้จัดลำดับอายุนะผมให้เป็นสิบแปดบวกแล้วกันเออเพราะว่าผมเชื่อว่าเด็กอ่ะมันเล่นไม่สนุกหรอกมันมันแค่เนี้ยแต่บางคนก็อาจจะสนุกก็ได้นะเออได้มาแค่เนี้ยแต่ก็เล่นสนุกอ่ะแต่ว่าถ้าเทียบกับของเล่นในในยุคนั้นในเจนนั้นจริงๆนะฮะก็คือมันอยู่ในยุคที่ของเล่นมันจุดขยับมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะคือมันเป็นยุคของของเกราะเหล็กอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่ยังไม่ใช่ฟิกูอาร์ตนะแต่มันคือมันมีเกราะเหล็กเว้ย แล้วมันก็จะมีไอ้ของเล่นที่แบบว่ามีลูกเล่นอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยได้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นการที่แบบเขาใส่จุดขยับมาแค่นี้นั่นหมายความว่าคืออ่าอาจจะจำกัดไปในกลุ่มเด็กโตมากกว่าไม่ใช่เด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผมก็เลยแบบอ่ะจากนั้นก็จัดให้อยู่ในกลุ่มแบบวัยรุ่นไปเลยละกันเออแบบว่าเริ่มเริ่มมีการเสพ art ผสมของเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยกันเลยนะสำหรับผมผมจัดให้สิบแปดบวกนะแต่ว่าไม่รู้ว่าว่าถ้า อ่าตอนนั้นมอกเอาเข้ามาแล้วเขาจัดอันดับให้อยู่ที่อายุเท่าไหร่นะไม่แน่อาจจะเป็นสิบสามบวกก็ได้อะไรอย่างงี้นะฮะ อ่ะ นี่แหละครับความสวยงามของ S I C ยุคแรกนะฮะแล้วก็ ความสนุกของ S I C ยุคแรกมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะตัวของพวกแก๊งคิไคเดอร์เองก็เหมือนกันนะฮะก็จะมีตัวแล้วก็มี part ฐานนะฮะที่จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆใส่มาให้แล้วก็อาจจะมี part เสริมมาให้แบบแกะเปลี่ยนอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้มาเรื่อยๆนะก่อนที่เขาจะเริ่มใส่ จุดขยับมาใน คิไคเดอร์กับไซแมชชีนนะครับผมอ่ะมาให้ คะแนนกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ S I C Volume เจ็ด Mask Rider ตัวนี้ที่กลายเป็น Shocker Rider ได้อันนี้นะฮะผมให้ไปที่สองอูฮูแล้วกันอ่ะสองอูฮู อันนี้อันนี้ให้แบบไม่ได้เทียบกับปัจจุบันนะอ่าแต่ให้สองอูฮูด้วยความที่คือมันมันสวยอะแต่ว่ามันก็จะมีอะไรบางอย่างที่แบบเวลาเราประกอบแล้วมันยังยังดูแบบอีดักอีเหลือนิดๆหน่อยๆนะฮะ คราวหน้าจะเป็นตัวอะไรไงก็ฝากติดตามต่อไปด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปก่อนละจ้ะบ๊ายบาย พอเป็นช็อกเกอร์ไรเดอร์ยืนอยู่บนซากลูกพี่แมงมุมแล้วมันก็ดูแปลกๆเนาะ <laughs> เปลี่ยนกลับไปเป็นไรเดอร์หนึ่งดีกว่า